เกียร์ออโต้
15 ค่ะคุณลูกค้า Honda Civic คันนี้รถปี 17.17 เกียร์ออโต้ 1,800 ซีซีรายละเอียดตามแจ้งในบริการคุณลูกค้าพิจารณาได้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 360,000 บาท
360,000
ในราคา 360,000 บาท รับได้เปิดราคาได้เลย เอาให้ราคาไปแล้วขอบคุณนะคะ ได้มากกว่านี้สู้ใหม่ได้เลย 2,000 ราคาไปต่อ 2,000 4,000 ราคาไปต่อได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ 361,000 ราคาตรงนี้สู้ได้ทำได้ 368 ราคาไปต่อได้มากกว่านี้สู้ใหม่ได้เลย 37072 ราคาไปต่อได้มากกว่านี้สู้ใหม่เลยค่ะ 37476 ราคาไปต่อ 376 ราคาตอนนี้สู้ต่อไหมสู้ต่อคุณต่อราคามาได้ 376,000 ค่ะ 376,000 นับหนึ่ง 8,000ราคาไปต่อ
นับหนึ่ง
378 80,000ไหมคะ อีกสมัยได้ไหมคุณลูกค้า 80,000 ได้ไหมอีกสมัยหนึ่งคุณลูกค้าถ้าสู้ต่อกดใหม่ได้เลย 37880 ราคาไปต่อได้มากกว่านี้สู้ใหม่นะคะ 384 ราคาไปต่อแล้วค่ะ 384,000 นะ 384,000 นับหนึ่ง 384,000 นับสอง
หนึ่ง
384,000 บาทลูกค้าออนไลน์6,000ราคาไปต่อ 8,000 ราคาเปลี่ยน 388 388,000 นับหนึ่ง
หนึ่ง
388,000 นับสอง 380,000 บาท 90,000 ค่ะ 390,000 390,000 นับหนึ่ง 2,000 ราคาไปต่อ
หนึ่ง
392,000 นับหนึ่ง
หนึ่ง
392,000 นับสอง 392,000 บาทลูกค้าออนไลน์นะคะป้ายหมายเลข30317 392,000 บาท นับ 3ขายค่ะเราขายที่ 292,000หมายเลข30317 30317ประมูลจบที่ราคา 392,000 บาทขอบคุณมากค่ะ